น้อมกราบคติธรรมคำสอน คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ จิตตพุทธวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินติดขัด ต้องมีไว้ติดตัว ติดบ้าน เสริมดวงโชคลาภ เสริมทรัพย์ เสริมอำนาจบารมี ความร่ำรวย คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะยุคไหน สมัยไหน เชื่อว่าใครๆ ก็ต้องอยากรวย อยากมีกินมีใช้ แบบไม่ลำบาก แต่นอกจากการทำมาหากิน ด้วยอาชีพสุจริต ตามปกติแล้ว ความหวังเรื่องโชคลาภ ลาภลอย และความสำเร็จด้านการเงิน มักจะมาพร้อมกับความเชื่อเรื่องดวงเสมอค่ะ หลายคนจึงเสาะหาเครื่องรางนำโชค ด้านการเงินมาพกติดตัว ไว้ให้อุ่นใจ วันนี้ทางเราจึงมาแนะนำว่า เครื่องรางเสริมโชคลาภ เงินทอง ในประเทศไทยของเรานั้น มีชนิดไหนบ้าง เราไปทำความรู้จักกับเครื่องรางเหล่านั้นกันค่ะ 1. พระประจำวันเกิด ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหน การเลือกพระประจำวันเกิด มาสวมใส่เป็นสร้อยคอ ใส่ติดตัว ถือเป็นวัตถุมงคลที่คู่ควร ช่วยให้คุณมีพระประจำวันเกิดคุ้มครอง แคล้วคลาด รอดปลอดภัย จากภยันตรายต่างๆ แถมยังช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการใช้ชีวิตอีกด้วย เช่น คนที่เกิดวันจันทร์ ควรเช่าพระปางห้ามญาติ ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิด หรือพระยอดขุนพล มาห้อยติดตัวไว้ เพราะคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ขาดซึ่งอำนาจ และวาสนา ต้องเสริมบารมี ให้ผู้คนเคารพและรักใคร่ การมีพระประจำวันเกิด ติดตัวไว้ ถือเป็นอีกหนึ่งมงคล สูงสุดเลยทีเดียวค่ะ 2. ปีเสีย วัตถุมงคลยอดนิยมของชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วโลก ซึ่งในปัจจุบันนี้ ชายไทยหลายท่านก็เริ่มหันมานิยมบูชา และพกพาปีเสีย ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่มีการนำมาบูชา เพื่อช่วยให้ป้องกันสิ่งชั่วร้าย เรียกทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา และกักเก็บทรัพย์นั้นไม่ให้รั่วไหล ออกไปไหนได้ ชาวจีนโบราณเชื่อกันว่า ปีเสียเป็นสัตว์ประหลาด ที่รวมลักษณะของสัตว์มงคลทั้ง 5 ชนิดไว้ด้วยกัน ได้แก่ มังกร พญาราชสีห์หรือสิงโต อินทรี กวาง และแมว ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมนำปีเสียมาตั้งเคารพที่บ้าน หรือนำมาทำเป็นสร้อยข้อมือ ติดตัวให้ความเป็นมงคล ติดตามคุณไปทุกที่ 3. หยก ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ย หยกเป็นเครื่องมือในการสร้างและรักษาพลังงาน ด้วยคุณสมบัติในด้านการสร้างความสมดุลและความสงบเยือกเย็น อีกทั้งยังนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องรางในการปกป้องอันตรายและการนำโชคอีกด้วย เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติที่หลากหลายมาก ควรจะพกติดตัว จะเป็นแหวน จี้ หรือกำไลข้อมือ ใส่ไว้เพื่อนำโชค และป้องกันภัยอันตราย หยกในธรรมชาตินั้นมีมากมายหลายสี ทั้งสีเขียว สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีขาว และสีดำ ดังนั้น หากคุณผู้ฟังลองศึกษา หาความหมายของหยกแต่ละสีแล้ว จะสามารถนำมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตของคุณได้ค่ะ 4. บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ปัดเป่าสิ่งเลวร้าย เหรียญท้าวเวสสุวรรณเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงในการเช่ามาบูชาที่บ้านหรือพกติดตัว เพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ท้าวเวสสุวรรณได้ปรากฏอยู่ในหลากหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวรของอินเดียใต้ พระชัมพละของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศ ในความเชื่อของคนไทย องค์ท้าวเวสสุวรรณยังคงปัดเป่าวิญญาณร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายได้ การอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาเป็นวัตถุมงคลของขลังประจำตัว เพื่อคอยปกป้องเรา ก็ถือเป็นมงคลสูงสุดเลยทีเดียว 5. บูชาพญาครุฑ เพิ่มอำนาจบารมี สูงสุดของเครื่องราง สายบารมี คือครุฑ ผู้มีอำนาจสูงสุด เป็นสัญลักษณ์ประจำราชการ ครุฑคือความศักดิ์สิทธิ์ บารมีอำนาจ ต้องทำตาม คุณผู้ฟังจะเห็นตราครุฑตามสถานที่ราชการ และเอกสารทางราชการต่างๆ ครุฑหรือพญาครุฑคือสัตว์กึ่งเทพที่ปรากฏอยู่ในปกรณ์นำของอินเดีย และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ มีลักษณะครึ่งคน ครึ่งอินทรี ทรงอิทธิฤทธิ์ มีชีวิตเป็นอมตะ มีพละกำลังมหาศาล แต่ก็ยังเป็นผู้นอบน้อม และมีความกตัญญู ทำให้มีผู้นับถือ สวดคาถาบูชาครุฑ เพื่อเสริมบารมี และความเป็นสิริมงคล การเลือกหาครุฑมาห้อยคอ จะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน การปกครอง เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการ ทำงานเกี่ยวกับที่ดิน ค้าขายที่ดิน ต้องติดต่อราชการ ไม่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของ เพราะจะมีบารมีเหนือลูกค้า อาจจะทำให้ลูกค้าหายไปหมด 6. ตะกรุดเสริมมงคล เครื่องรางที่ชายไทยนิยมเก็บไว้ใกล้ตัว เป็นเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับคติความเชื่อในสังคมไทยมาช้านาน เพื่อความเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ ดีในทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ป้องกันภยันตราย ภัยพิบัติทั้งปวง รวมทั้งด้านเมตตามหานิยม ค้าขาย โชคลาภ พลิกชะตา เลื่อนยศ กลับร้ายกลายเป็นดี ตะกรุดถูกสร้างขึ้นโดยการอ้างถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หลอมรวมกันไว้ในตะกรุดชิ้นเดียว 7. เบี้ยแก้ป้องกันภัย หลายคนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย พกเบี้ยแก้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา เบี้ยแก้นับเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยกลับร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งเลวร้าย อัปมงคล ป้องกันภูตผี แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดจากภูมิปัญญาหลายพระเกจิคณาจารย์ของไทยโดยแท้ 8. ไหลเขียว เป็นเครื่องรางที่เหมาะกับคนที่รู้สึกว่า ช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ดี ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ พุทธคุณของไหลเขียว คือช่วยไล่สิ่งเลวร้าย คุณไสย มนต์ดำ ลมเพลมพัด เดรัจฉานวิชาต่างๆ แถมมีคุณสมบัติช่วยให้แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ เป็นเมตตามหานิยม เสริมบารมีด้านค้าขาย 9. วัตถุมงคล เสริมดวงแก้ชง สำหรับใครก็ตามที่มีความเชื่อในเรื่องของดวงชงในปีนี้ คนที่เกิดปีระกา ปีเถาะ ปีชวด และปีมะเมีย นอกจากเข้าวัดทำบุญ สะเดาะเคราะห์แก้ชงแล้ว แนะนำให้ท่านหาเช่าวัตถุมงคล แก้ชงมาใส่ติดตัว เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ทำให้รู้สึกมั่นใจ และปลอดภัย วัตถุมงคลเสริมดวง คนเกิดปีชง ในปี 2566 มีดังต่อไปนี้ค่ะ ปีระกา ควรจัดตั้งวัตถุมงคล สวมจี้มงคล รูปท้าวจตุโลกบาล คลองไข่มุกวิเศษ เพื่อขออำนาจบารมีจากพระองค์ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย แผ่บารมีให้อยู่เย็นเป็นสุข หรือพกไก่สวรรค์ มังกรเทพ ช่วยปกป้องคุ้มครองชีวิตให้ราบรื่นตลอดปี ปีเถาะ ควรจัดตั้งวัตถุมงคล พระถังซัมจั๋งโปรดสัตว์ ช่วยปัดเป่าเคราะห์ภัย หรือพกจี้มงคล ช้างถวายคัมภีร์ติดตัว ปีชวด ควรจัดตั้งวัตถุมงคล เทพเง็กเซ็งเต้าโจ๊ หรือพกจี้มงคล นกหงส์หลวนเคียงคู่ ปีมะเมีย ควรจัดตั้งวัตถุมงคล พระตี่จั่งอ๊วง ประทับสิงโต หรือพกจี้งาช้างมงคล เพื่อสลายพลังงานไม่ดีให้หมดไปค่ะ 10. รูปพ่อแม่ จะมีวัตถุมงคลใดที่ทรงคุณค่า และยิ่งใหญ่ได้ เท่ากับการมีรูปพ่อแม่ติดตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำเป็นล็อกเก็ต หรือพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลา พ่อแม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ก็สู้พระคุณของพ่อแม่ไม่ได้ การพกรูปพ่อแม่ไว้ใกล้ตัว จึงเป็นการเตือนใจให้เราระลึกถึงความรักและความอบอุ่นของพ่อแม่ ช่วยให้คิดทำแต่ความดี ขยันขันแข็ง เป็นมงคล ให้เรารอดปลอดภัยจากทุกสิ่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รู้สึกอุ่นใจกันบ้างหรือไม่ เมื่อทราบว่ามีเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลอะไรบ้าง ที่ควรเลือกหามาพกติดตัวไว้ ด้วยความเป็นชาวพุทธ อย่างน้อยการมีวัตถุมงคล หรือเครื่องรางไว้ใกล้ตัวนั้น เป็นตัวช่วยเสริมความมั่นใจ ให้เราทำทุกสิ่งอย่างได้อย่างสบายใจ ก้าวไปอย่างมั่นใจได้ และไม่ว่าคุณจะออกไปหาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังประจำตัว มาพกติดตัวไว้หรือไม่ ความตั้งใจที่จะเป็นคนดี ขยันขันแข็ง ทำแต่สิ่งดีๆ ไม่เบียดเบียนใครนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ที่คอยเสริมดวงให้คุณประสบความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้า ตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่ทางช่องจิตตะพุทธะ ได้สรรหานำมาฝากคุณผู้ฟัง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ